สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แรงงานไทยพามาหามากินข้าวอีกแล้วจ้าพักเบรก วันนี้ก็มีกะเพราง่ายๆทำกินง่ายๆจากที่ร้านนี่แหละจ้ะ กะเพราเผ็ดๆแล้วก็ใส่กุ้งสดมีปลาหมึก นี่ก็คือพริกน้ำปลาจ้ะ พริกน้ำปลาทำเองร้านนี้เด็ดสุดนะจ๊ะ บ่อย่าห่างกินโลดจ้ะ ฝรั่งมักกินฝรั่งก็กินเป็นฝรั่งขอกินจ้ะ ผักก็มีบักถั่วแก้มแล้วก็มีบักเขือ เดี๋ยวจะไม่เบิ่งก่อน นี่บักถั่วแก้ม ใครก็กินเป็นสั่นละจ้ะให้มันเบิดเบิด นี่ บักเขือบักแข แก้มเข้าไป บักเขือ เด็ดสุด สูตรน้ำซอสจากทางร้าน พริกน้ำปลา ซอยหอมซอย มะนาวลงไปด้วยอร่อยอร่อยจริงจ้ะ คลุกกับข้าวเฉยๆก็อร่อย ฝรั่งขอเลยอ่ะ ฝรั่งกินเป็นแล้วเนี่ย พริกน้ำปลากินกับข้าวเปล่าๆก็อร่อย เบิ่ง ปลาหมึก หนวดปลาหมึก ผัดกะเพรา มีปลาหมึกกับกุ้งแค่นั้นเลยจ้ะ อ่อนนะจ๊ะ ซอยหอมซอยมะนาว ใส่ หอม แซ่บ นัว อร่อย ควันขึ้นเลยจ้ะ มะนาวหอมพริก ใส่เข้าไป <laughs> กินกุ้งเนี่ยมันจะเสียใจ กุ้งเด้งเด้ง อร่อยมาก อะไรแนวแซ่บก็กินไปเถอะจ้า ไปย้านมันเฮ็ดหยังอ้วน กลัวอยู่อย่างเดียว กลัวไม่มีแนวแซ่บกิน ไม่กลัวอ้วน บางคนมีโอกาส กิน มีเงินกินมีกำลังกินแต่ไม่กินกลับกินอาหารอดๆอยากๆก็ดูแลหุ่น นึกถึงคนที่เขาไม่มีจะกินอ่ะ หิวโหยอ่ะ ขอให้มีอะไรประทังท้อง ลางคนกินดีแทบตาย ดูแลสุขภาพกินแต่ของดีๆ ปรับคอเลสเตอรอลอย่างงู้นอย่างงี้นั่นไขมัน ท้ายที่สุดแล้วตายค่ะ มันอยู่ที่ร่างกายมากกว่า ดูแลดีส่ำใดก็ตาย นอนหลับไปซื่อก็ตาย เพราะฉะนั้นกินมันไปเถอะจ้ะ บางคนดูแลสุขภาพดีดีนะ เห็นหลายคนละ นู่นนี่นั่น อิหยังก็บ่ได้ อิหยังก็บ่ได้ สุดท้ายตายก่อนหมู่ ตายก่อนหมู่ ไอ้พวกที่กินน่ะบ่คิดอีหยังนั่น บ่ตายจักเทื่อ มันอยู่ที่อะไรเหรอ เพราะฉะนั้นกินไปเถอะจ้ะ หิวก็ดีกว่าอดอยาก หิวก็กินไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน คำสุดท้ายนี่เพื่อพี่น้องจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ กดติดตามไว้ กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม เพจเกิดมากินนะจ๊ะ ขอลาไปก่อน แค่เพียงเท่านี้จ้ะ พี่น้อง คำสุดท้าย